สวัสดีครับ ชาวเพจ Home Server ทุกท่านนะครับ เนื่องจากมีผู้ร้องขอให้ผมทำวิดีโอขึ้นมานะครับ เพื่ออธิบายโปรแกรม Auto Backup ที่หน้างานผมนะครับ หน้าจอที่ท่านเห็นนี้ก็คือ ดี เอส สอง สอง ศูนย์ เจ นะครับ เป็น Synology ตัวเล็กที่อยู่ในออฟฟิศหน้างานของผมนะครับผม ผมจะอธิบายคร่าวๆดังนี้นะครับ ที่ท่านคลิกตรงนี้นะครับผม อันนี้คือโปรแกรม Open Source ที่ผมเขียนด้วยภาษา Python นะครับ แล้วผมอัปโหลดเข้าไปใน Synology NAS นะครับ ผมก็สร้าง Virtual Environment เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้มันสั่งให้โปรแกรมทำงาน auto ยังไงนะครับ ไปคลิกที่ Control Panel นะครับผม คลิกที่ Task Schedule นะครับผม เห็นไหมฮะ ผมตั้งสร้างไว้เรียบร้อยว่า ให้มันรันสคริปต์นะครับ เป็นทั้ง Shell Script แล้วก็ Python Script นะครับผม ทุกตีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับผม ถ้าหากว่าใครมีคำถามติดต่อได้ที่เพจ Home Server นะครับ ขอบคุณมากครับ